สวัสดีครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันใหม่ ทุกๆวันศุกร์แบบนี้มีเรื่องราว มากมาย ที่ผ่านมาในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนแต่ละปี ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่หลายๆคนเมื่อคืนนี้เกิดปรากฏการณ์อย่างที่ ดูในข่าวแล้วก็ที่ผมขับรถผ่าน ก็จะเห็นคนมาไหว้พระราหู กันเยอะมาก ก็เป็นที่ แปลกประหลาดมากครับล้นหลามมาบนถนน แต่ก็รู้สึกดีครับอย่างน้อยก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็มีความหวังอันหนึ่งที่จะให้ คนไทยหรือพี่น้องประชาชนนั้นรู้สึกว่ามันจะ ปลด ผลักพันธนาการจากความทุกข์หรืออารมณ์ที่มัน เขาเรียก ที่มันเสียหายมาตลอดเวลาหลายๆปีนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรา พ้นจากความทุกข์ครั้งนี้ พอดีผมมาเจอ โทรศัพท์ช่วงนี้นะหลายๆคนก็คงจะจำได้ จริงๆผมมีเยอะนะครับแต่ว่าพอดีก็หยิบขึ้นมาแล้วก็มานั่งนึกถึงว่า ถ้าเราไม่มี ของเก่าสมัยก่อนนี่นะครับการพัฒนาการมันก็จะไม่มาเป็นเหมือนสมัยนี้นะครับที่เรา จะเป็นการปัดปัดปัดออกไปนะครับหรือว่าเป็นการลูดหรือว่าจะเรียกเป็นการ สไลด์หรือสแลชอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันทำให้ผมนึกคิดได้ว่า สิ่งทุกอย่างเนี่ย เริ่มต้นแล้วก็มีลงท้าย แล้วก็จะมีการต่อยอด เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเนี่ยนะครับ อย่าไปมูลี่ในเรื่องที่คนอื่นเขาทำที่เป็นต้นแบบ แล้วเราไปต่อยอดแล้วเราจะไปบอกเขาว่าเฮ้ยอันนี้นะไม่ดีทำไมทำอันนี้ดีกว่า ก็คุณเห็นที่เขาทำแล้วไงครับ คุณเลยเอาต่อยอดจากพัฒนาที่เขาตัวนี้ลืมทำอันนี้ผิดเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ยมันไม่มีวันจบวันสิ้นครับต่อให้เรียนรู้ไปถึงเท่าไหร่ <coughs> ก็ไม่มีวันจบนะครับอยู่ที่เราเนี่ยจะเปิดใจรับสิ่ง รับฟังไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นความรู้แล้วก็การเป็นการพัฒนา ให้กับสังคมและกับให้ตัวเราแล้วก็หน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับเริ่มต้นมันก็มาแบบนี้ครับเริ่มต้นมันก็มาแบบนี้ และเดี๋ยวนี้ ถ้าเกิดเขาไม่มีต้นแบบพวกนี้เขาก็ไม่รู้จะพัฒนายังไง แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเห็นได้นะครับว่ามันจะอยู่กี่ปีก็แล้วแต่ บานพับมันยังคงแข็งแรงอันนี้ต่างหากครับผมเรียกว่าการทำ สินค้าให้มันยั่งยืนแล้วก็ดูลักษณะแล้ว ไม่ว่ามันจะนานเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยังคงใช้ได้อันนี้ผมถือว่าเขาเป็นนวัตกรรมแล้วก็เป็นการวางคอนเซ็ปต์ที่ให้รู้ว่า มนุษย์เนี่ยมันจะต้องมีการใช้เข้าใช้ออกได้มากแค่ไหนดังนั้นผมอยากจะยกตัวอย่างแล้วก็อยากจะแนะนำหรือเปรียบเทียบให้ คนที่จะไปพัฒนาสินค้าหรือไปพัฒนาองค์กรนะครับ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเดิม เรามีแต่จะต้องพัฒนาว่า เรากำลังมาต่อยอด จากสิ่งที่เราเห็นต้องขอบคุณนะคนที่เป็นต้นแบบนะครับ เพราะฉะนั้นต้นแบบดีๆนะครับ ก็ควรจะเก็บรักษาเอาไว้ไม่ว่าอะไรเรื่องทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีหรือทรัพย์สินหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นสำคัญที่สุดคือนะครับ ทรัพย์สินทางปัญญาหรือปัญญาประดิษฐ์นะครับ ก็รายการสุขสบายสไตล์ทองด้วงก็ขอฝากสิ่งเหล่านี้ดีๆเอาไว้นะครับ ฝากให้คนที่รู้และไม่รู้นะครับรายการสุขสบายสไตล์ทองด้วง สวัสดีครับ